สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือ GISTDA กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยดร.ปกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการ GISTDA แถลงความร่วมมือร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำ โดยนายภาดลถาวรกฤชรัตน์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำและภัยพิบัติทางธรรมชาติ ด้วยการนำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศในการวิเคราะห์ศักยภาพของแหล่งน้ำพัฒนาส่งเสริมงานวิจัยทางด้านน้ำตลอดจนองค์ความรู้ต่างๆในการบริหารจัดการน้ำด้วยเทคโนโลยี
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่กรมทรัพยากรน้ำนะครับแล้วก็ GISTDA นะครับได้ร่วมมือกัน ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและความรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการใช้ประโยชน์เพื่อการจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศนะครับ GISTDA เรามีข้อมูลที่อัปเดตแทบทุกวันนะครับจากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเรามีระบบภูมิสารสนเทศ หรือเรียกว่า จี ไอ เอส นะครับซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการร่วมมือกับหน่วยงานอย่างเช่นกรมทรัพยากรน้ำนะครับในการใช้ข้อมูลเป็นประโยชน์ในการวางแผน ในอนาคตนะครับและการเตรียมพร้อม เพื่อสังคมและประชาชนครับ
นายภาดลถาวรกฤชรัตน์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำได้เปิดเผยว่ากรมทรัพยากรน้ำมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศให้มีความมั่นคงยั่งยืนบนพื้นฐานที่ทันสมัยซึ่งการร่วมมือกับทาง GISTDA จะช่วยยกระดับข้อมูลทางภูมิสารสนเทศเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดสู่การออกแบบในเรื่องของนโยบายทางด้านน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ GISTDA นะครับที่ มาร่วมมือกันในวันนี้นะฮะซึ่งการปฏิบัติงานของกรมทรัพยากรน้ำครับในการวางแผนเรื่องการจัดการน้ำนั้นนะครับอยู่นอกเขตชลประทานจำเป็นครับที่จะต้องอาศัย องค์ความรู้นะฮะด้านภูมิภูมิศาสตร์สารสนเทศนะครับซึ่งเพื่อประกอบในการวางแผนเพื่อประกอบในการทำงานครับก็ถือว่าเป็นก้าวก้าวแรกนะฮะที่จะทำให้การทำงานนั้นชัดเจนขึ้นในการร่วมมือนะครับแล้วก็คาดหวังว่าจะเป็นความร่วมมือนี้นะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานทั้งสอง สอง สองกรมนะฮะแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการข้างหน้าครับ
สำหรับขอบเขตความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงาน ซึ่งทั้งสองหน่วยงานจะร่วมมือกันในการแลกเปลี่ยนศึกษา ข้อมูลวิชาการองค์ความรู้ สังเคราะห์ข้อมูลภูมิสารสนเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพน้ำของน้ำต้นทุน ให้สอดคล้องกับความต้องการน้ำ นำไปสู่การกำหนดนโยบายด้านน้ำที่มีประสิทธิภาพ เพื่อความสมดุลมั่นคง ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป